ผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครกำลังจะเปลี่ยนไปค่ะทุกคน ใครที่กำลังจะซื้อที่ดินคิดจะสร้างบ้านสร้างอาคารเนี่ยจะต้องรู้นะคะ ผังเมืองรวมใหม่เนี่ยเป็นฉบับปรับปรุงครั้งที่ 4 ในสมัยของผู้ว่าชัชชาติเนี่ยแหละค่ะ จะประกาศใช้ในปี 68 โดยจะปรับผังให้ใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เน้นประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วย ตอนนี้ยังเป็นฉบับร่างอยู่นะบอกไว้ก่อน แต่ก็เกือบๆจะ final แล้ว มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างคลิปนี้สรุปให้ฟัง ที่ฝั่งธนบุรีตลิ่งชันทวีวัฒนา ในอนาคตศักยภาพของพื้นที่นี้จะสูงขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็น node ของรถไฟฟ้าสายสีแดง ที่อนาคตเนี่ยจะสร้างส่วนต่อขยายเพิ่มยาวไปถึงนู่นเลยศาลายา เชื่อมรถไฟฟ้าสายอื่นด้วย แล้วก็ยังเป็นเขตที่เชื่อมกับจังหวัดนนทบุรี ซึ่งมีความเจริญมาก ผังใหม่จะยกเลิกพื้นที่สีขาวมีกรอบเส้นทแยงสีเขียวนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยหรือว่าเป็นที่ดินประเภทอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม เป็นพื้นที่ทางธรรมชาตินะคะ ใช้เป็นที่รองรับน้ำเนาะจากเดิมบ้านจัดสรรที่สร้างได้เนี่ยจะต้องอยู่บนที่ดินขนาด 100 ตารางวาขึ้นไปโซนนี้เราจึงเห็นบ้านหรูอยู่เยอะมากนั่นเองค่ะทุกคน แต่พอใช้ผังใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะปลดล็อกเปลี่ยนที่ดินตรงนี้นะคะ ให้เป็นประเภทที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยและหนาแน่นปานกลาง แปลว่าอะไร แปลว่าคุณสามารถสร้างบ้านที่มีขนาดเล็กลงมาได้นะคะ อย่างเช่นทาวน์โฮมบ้านแฝดหรือว่าคอนโดมิเนียม ไปต่อกันที่โซนตะวันออกเขตมีนบุรีคลองสามวาลาดกระบัง เดิมมีพื้นที่สีเขียวลายทะแยงเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งใช้เป็น floodway หรือว่าที่รองรับน้ำขนาด 250 ตารางกิโลเมตรเลยนะ อันนี้ก็จะถูกลดขนาดลงค่ะ ให้เหลือแค่ 50 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น แก้ปัญหาเดิมทีที่คนในพื้นที่นี้จะต้องเจอน้ำท่วมบ่อยๆเนาะ ผังใหม่ก็คือจะลดพื้นที่รับน้ำลง แล้วก็ใช้วิธีขยายคลองเพิ่มแทน ไปต่อกันที่โซนเกาะกลางรัตนโกสินทร์เป็นพื้นที่ประเภทอนุรักษ์ เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่ตรงนี้มีศักยภาพมากนะคะ ในทางเศรษฐกิจแล้วก็การท่องเที่ยว อย่างเช่นโซนเยาวราช บางลำพู ผังใหม่ก็จะปรับให้เป็นที่อยู่อาศัยหนาแน่นสูงบางส่วน เพิ่มพื้นที่พาณิชยกรรมรวมถึงพื้นที่ของหน่วยงานราชการค่ะ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายควบคุมอาคารด้วยนะ การกำหนดความสูงการออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องไม่ไปกระทบกับพื้นที่อนุรักษ์ นอกจากนี้หลายโซนในกรุงเทพจะถูกปรับให้เป็นพื้นที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลางและหนาแน่นสูง เพื่อรองรับจำนวนประชากร ยิ่งตอนนี้เส้นทางรถไฟฟ้าเนี่ยขยายตัวเปิดใช้งานสายใหม่ๆเยอะเลยใช่ไหมอย่างย่านรัชโยธินเนี่ยจากเดิมเป็นพื้นที่อยู่อาศัยหนาแน่นปานกลาง ก็จะเปลี่ยนเป็นหนาแน่นสูงให้เหมือนกับโซนที่อยู่รอบๆข้าง ส่วนย่านลาดพร้าว รามอินทรา คันนายาว บึงกุ่ม ศรีนครินทร์รวมถึงทางฝั่งดอนเมืองแล้วก็หลักสี่เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนพื้นที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยให้เป็นหนาแน่นปานกลางค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายโซนเลยค่ะที่ไม่ได้พูดถึงเนาะแต่ละโซนเขาก็จะมีรายละเอียด FAR หรือว่าพื้นที่อาคารต่อขนาดที่ดินเพิ่มขึ้นมากเพิ่มขึ้นน้อยแตกต่างกันออกไปด้วย รวมถึงการปลดล็อกประเภทสิ่งปลูกสร้างนะคะ ก็จะมี detail ย่อยๆเนาะอาจจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ทั้งหมด เอาเป็นว่าพอพื้นที่เหล่านี้มีเส้นทางรถไฟฟ้าเข้ามา มี infrastructure ต่างๆ ที่มันพร้อมเนี่ยก็เกิดการพัฒนาค่ะ จะต้องมีการปรับผังให้รองรับการเติบโตแล้วก็ใช้ประโยชน์ให้ได้คุ้มค่ามากที่สุดเนาะอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนสำคัญคร่าวๆเท่านั้นนะคะที่มาเล่าให้ฟังที่จริงก็มีรายละเอียดอีกเยอะเลย ต่อไปทางกรุงเทพมหานครเขาก็จะจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นประชาชนอีกครั้ง ก่อนที่จะเข้าสู่step ถัดๆไปนะคะ ที่จะต้องมีการแก้ไขร่างแล้วก็ประกาศใช้ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมลองคลิกเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ planforbangkok.com ได้เลยค่ะ